ย่อหน้าต่อไป กรกฎาคม 25x2 บริษัท A จำกัด บริษัท A จำกัดขายอุปกรณ์ บริษัท A จำกัดขายอุปกรณ์ A คือบริษัทใหญ่ A คือบริษัทใหญ่1กรกฎาคม X2 นะคะ ขายอุปกรณ์ซึ่งมีราคาทุน 300,000 ราคาทุนคือราคาที่ซื้อมา 300,000 ให้กับบริษัท B ให้กับบริษัท B นะคะในราคา 250,000 นะอุปกรณ์ดังกล่าวบริษัท A ใช้งานมาแล้ว1ปี บริษัท A ใช้งานมาแล้ว1ปี1ปีเต็ม นะคะใช้งานมาแล้ว1ปีเต็มโดยคิดค่าเสื่อม ราคาในอัตรา 20% ต่อปี มีอายุการใช้งานเหลืออีก4ปี นะคะ ฟังดีๆเนาะ ราคา 300,000 นะคะราคาทุน 300,000 นะคะ ขายในราคาทุนย้ำนะคะราคาทุนคือราคาอะไรคะ ราคาทุนคือราคาที่ ซื้อมา ถ้าใช้เป็น1ปี ถ้าใช้เป็น1ปีมีราคาตามบัญชีเท่าไหร่ ถ้าใช้เป็น1ปีมี ใช้ไป1ปี1ปีค่าเสื่อมราคาสะสม 20% นะคะคูณด้วย 20% 20% ก็คือเท่ากับ 60,000 เพราะฉะนั้น มันมีราคาตามบัญชี ย้ำนะเมื่อกี้บอกไปแล้วราคาทุนคือราคาที่ซื้อมาใช้ไปแล้ว1ปีก็มีค่าเสื่อมราคา เท่ากับ 60,000 หรือหนูคิดง่ายๆ 600,000 ก็บอกว่าค่าเสื่อมราคา 20% ต่อปีแสดงว่าเขาต้องใช้5ปีเพราะฉะนั้นปีหนึ่งก็ต้องค่าเสื่อมราคาเท่ากับ 60,000 นะ ดังนั้นนี่คือ ราคาตามบัญชีเท่ากับ 240,000 แต่ ขาย ใน ราคา 250,000 แสดงว่าขายในราคา กำไรหรือขาดทุน นะคะราคาเท่านี้ขายได้เท่านี้ แสดงว่าทำไมคะ มี กำไรเท่ากับ 10,000 ถูกไหมคะมีกำไรเท่ากับ 10,000 ดูดีนะคะ ราคาทุน นะคะราคาทุนพูดง่ายๆก็เหมือนกับว่ามีราคาทุน 300,000 ราคาเสื่อมราคาสะสม 60,000 แล้วก็ขายในราคา 250,000 นะคะ พูดจริงๆก็คือมันมีราคาเหลือ 240,000 แต่มันขาย 250,000 แสดงว่ามันบวกกำไรเอาไว้แล้ว 10,000 เนี่ยทุกๆจุด อ่านไปต้องเก็บรายละเอียดให้ได้ และมีอายุการใช้งานต่ออีก4 ปี แล้วก็เริ่มต้น กำไร จากการ ขาย อุปกรณ์เท่ากับ 10,000 นะผู้ขายคือบริษัท A ขาย หรือ หนูดูจากในกระดาษทางการก็ได้ หนูจะเห็นว่า มีบัญชีกำไรจากการขายอุปกรณ์ 10,000 ที่บริษัท A มีเห็นไหมฮะกำไรจากการขายอุปกรณ์ 10,000 ที่บริษัท A นะคะบังเอิญมันเกิดขึ้นปีนี้ เราต้องวิเคราะห์ เรื่องของเรื่องก็คือเราต้องวิเคราะห์นะคะทุกอย่างรายละเอียดทุกตัวมีหมด อ้าว ตัดกำไร ถ้ากำไรปุ๊บแสดงว่าราคาอุปกรณ์สูงเกินไป เราก็ลดอุปกรณ์ลง นะคะก็ลดราคาอุปกรณ์ลง เท่ากับ 10,000 นะ แล้วก็เดบิตบัญชี กำไร จาก การขาย อุปกรณ์ 10,000 อ้าว ลง นะ ก็เดบิตกำไรจากการขายอุปกรณ์ นะแล้วบัญชีที่เครดิตก็คือ เครดิตอุปกรณ์ 10,000 คราวนี้อย่างที่ครูบอก หนูก็ดูตรงนี้หนูลดอุปกรณ์ใช่ไหม เมื่อหนูลดอุปกรณ์สิ่งที่ตามมาก็คือ หนูก็ ปรับปรุง นะคะปรับปรุง ลดค่าเสื่อมราคา นะคะปรับปรุงลดค่าเสื่อมราคา เพราะเขาขายมีกำไรแสดงว่าอุปกรณ์ราคาสูงไปเขาก็คิดค่าเสื่อมราคาสูงไป นะก็ปรับปรุงลดค่าเสื่อมราคา ลดค่าเสื่อมราคาปีปัจจุบัน เขาขายในปี X2 เป็น1 กรกฎาคมเพราะฉะนั้นปีปัจจุบันนี้เพียงแค่6 เดือน เพียงแค่6 เดือน หนูรู้แล้วว่าปีละเท่าไหร่คะ ปีละ 60,000 โอ้ใช่ปีละ 60,000 ปีละ 60,000 นะคะ เพราะฉะนั้น ครึ่งปีก็คือ 30,000 นะ ก็ ลดนะคะลดค่าเสื่อมก็ลด ค่าใช้จ่าย นะคะหนูก็ลดค่าใช้จ่าย เดี๋ยว อันนี้ เดี๋ยวมันต้องคำนวณจากยอดนี้นะคะโทษทีครูพาหนูจะไปกันใหญ่ละ เอาเฉพาะตัวกำไรนี่นะคะ กำไร 10,000 และหนูก็หารด้วย4มันจะเท่ากับ เท่าไหร่4 2 8 4 5 20 ปีหนึ่งจะเท่ากับ 2,400 ยังมีความรู้สึกเลยว่าทำไมมันเยอะจัง นะคะ ปีหนึ่งเท่ากับ 2,500 เพราะฉะนั้นครึ่งปี นะคะค่าใช้จ่ายในการบริหาร ครึ่งปีคือ 1,250 นะ หนูก็เดบิตค่าเสื่อมราคาสะสม ค่าเสื่อมราคาสะสมอุปกรณ์ 1,250 ดูนะ นี่ รายการที่ 6 1,250 แล้วก็เครดิต 1,250 ต่อไป ย่อหน้านี้เสร็จแล้วนะ ย่อหน้าต่อไป บริษัท B บริษัท B มีการขายสินค้าให้บริษัท A B ขายสินค้าให้ A ในราคาที่บวกกำไรไว้ 20% ของราคาทุน โดยระหว่างปี 25x2 บริษัท B ขายสินค้าให้ A 360,000 ณ 31 ธันวาคม X2 บริษัท A ยังคงค้างหนี้อยู่อีก 60,000 เพราะฉะนั้น เริ่มด้วยการ ตัด บัญชี ซื้อ ขาย ระหว่างบริษัท ซื้อขาย 160,000 นะคะอันนี้ ก็คือเดบิตขายเครดิตต้นทุนขาย เดบิตขายเครดิตต้นทุนขาย เราไม่ใช่บัญชีซื้อเพราะด้วยเหตุผลว่า อันนี้เราใช้แบบperpetual นะคะ เดบิตขาย รายการที่7นะคะ 360,000 ต้นทุนขาย 360,000 ทุกครั้งดูนะคะทุกครั้งดูเมื่อมีการซื้อขายระหว่างกัน ดูตามไปว่า มีหนี้คงค้างไหม ชำระหนี้หมดหรือยังถ้ายังนะคะ ก็จะตัด บัญชี ลูกหนี้ เจ้าหนี้ ระหว่างกัน นะคะ เท่าไหร่เขาบอกยังค้างชำระ 60,000ก็ตัดลูกหนี้เจ้าหนี้ระหว่างกัน 60,000 ตรงนี้จะง่ายนะคะหนูก็เดบิตเจ้าหนี้ แล้วก็เครดิตลูกหนี้ รายการไหนง่ายนะคะหนูต้องพยายามไปให้เร็ว นะคะรายการที่ไม่ซับซ้อนเราต้องพยายามฝึกไปให้เร็วเดบิตเจ้าหนี้เครดิตลูกหนี้ เดบิตเจ้าหนี้ นะ เครดิตลูกหนี้ ต่อไปนะคะต่อไป ในเมื่อเขาบอกแล้วว่าเขาบวกกำไรเอาไว้ บวกกำไรเอาไว้ เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องทำไม บริษัท A จำกัดมีสินค้าคงเหลือที่ซื้อจาก B แน่นอน B เป็นผู้ขายให้ A เพราะฉะนั้นสินค้าคงเหลือต้องอยู่ที่ A นะคะ ผู้ขายนะคะผู้ขายตรงนี้ผู้ขาย บริษัท B ขายสินค้านะคะ บริษัท B ขาย นะ เราก็เริ่มเวลาครูแนะนำให้ตัดนะคะครูมักจะแนะนำให้ตัด กำไร ใน สินค้า คงเหลือ วันสิ้นปีก่อน วันสิ้นปี ครูมักจะแนะนำให้ตัดวันสิ้นปีก่อน นะถามว่าทำไมนะเดี๋ยวจะบอกให้ นะคะบวกเอาไว้ อันนี้เป็นราคาสินค้าคงเหลือซึ่งบวกกำไรไว้แล้ว 20% ก็คูณได้20หาร120 12 6 72อันนี้เท่ากับ 12,000 นะคะ สินค้าคงเหลือวันสิ้นปีเนี่ยเป็นสินทรัพย์ในงบแสดงฐานะการเงิน สินค้าคงเหลือวันสิ้นปีเป็นสินทรัพย์ในงบแสดงฐานะการเงินเพราะฉะนั้นเราจะตัดกำไรแน่นอนสินค้าคงเหลือก็ต้องลดน้อยลงหนูก็เครดิตบัญชีสินค้าคงเหลือได้ทันทีเท่ากับ 12,000 บาท แล้วหนูก็เดบิตก็คือต้นทุนขาย นะคะหนูก็เดบิตต้นทุนขายได้เลยเท่ากับ 12,000 บาท นะคะ อย่างนี้ หลักตรงนี้นะคะเราเอาตัวสินค้าคงเหลือปลายปีเป็นหลัก ถ้าหนูเรียนตอนเรียนสาขาสำนักงานใหญ่และเราใช้แบบ periodic หนูจะจำได้ ตัดกำไรในสินค้าคงเหลือวันสิ้นปีครูจะบอกว่า ตัดบัญชีสินค้าคงเหลือทั้งในงบกำไรขาดทุนและงบแสดงฐานะการเงินอันนี้ก็เช่นเดียวกันแต่เนื่องจากอันนี้มันเป็นวิธี perpetual เราจึงตัดที่ต้นทุนขาย แต่ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่แน่นอนคือเราตัดสินค้าคงเหลือปลายปีในงบแสดงฐานะการเงินเอาตัวที่ชัวร์ที่สุดก่อนตัวนี้แล้วเราก็เดบิตต้นทุนขาย เนาะอ้าวรายการที่9เราก็มาเดบิตต้นทุนขาย 12,000แล้วก็เดบิตสินค้าวันสิ้นปีเท่ากับ 12,000อย่างนี้ คราวนี้ต่อไป เราจึงค่อยตัด กำไร ใน สินค้า คงเหลือ วันต้นปี นะคะวันต้นปี มีสินค้าคงเหลือ 48,000 เนาะก็คูณด้วย20ส่วน120นะคะเอา12ไปหารก็คือเป็น4428ก็คือเท่ากับ 8,000 บาท รายการนี้นะ ถ้าหนูจะไม่ให้ คิดให้ปวดหัวเลยนะ หนูดูนี่ก่อน ถ้าตรงนี้หนูถูกนะหนูเครดิตสินค้าคงเหลือปลายปีถูกหนูเดบิตต้นทุนขายครูจะบอกเลย รายการนี้เนี่ย ถ้าหนูเดบิตต้นทุนขายนะหนูตัดกำไรในสินค้าวันต้นปีหนูเครดิตต้นทุนขายได้เลย ครูบอกได้อย่างนี้เลย ถามว่าทำไม ว่างๆแล้วจะค่อยอธิบายให้ฟัง นะคะ เพราะว่ากำไรในสินค้าวันต้นปีมันลดยอดสินค้าวันต้นปีใช่ไหมเมื่อมันลดยอดสินค้าวันต้นปีสินค้าคงเหลือวันต้นปีมันจะต้องเข้าไปอยู่ในบัญชี เวลาเราปิดบัญชีนะคะมันจะต้องปิดต้นทุนขายเข้าไปในต้นทุนขายพูดง่ายๆนะคะเราก็จะต้องลดยอดมันลงนะคะสินค้าคงเหลือต้นปีเราก็จะลดยอดมันลงนะคะส่วนมันปีที่แล้วนะคะมันต้องเข้าในกำไรสะสมแล้วดังนั้นเราจึงต้องเดบิต กำไร สะสม1มค x 2ของบริษัทผู้ขายคือของบริษัท B บริษัทผู้ขายนะคะคือของบริษัท B ดังนั้นครูจึงบอกเธอเทคนิคเธอ เอาเทคนิคไป สินค้าวันสิ้นปีเดบิตต้นทุนขายเครดิตสินค้าคงเหลือเรารู้อยู่แล้วตัวนี้เป็นตัวที่เราแน่นอนเพราะฉะนั้นพอเราตัดต้นปีปุ๊บอันนี้เราเดบิตต้นทุนขายนุเครดิตต้นทุนขายไว้รอเลยแล้วก็เดบิตกำไรสะสมกำไรสะสม1 มคนั้นแล้วแต่ว่าใครขาย ถ้า A ขายหนูก็เดบิต A ถ้า B ขายก็เครดิต B ก็เดบิต B เท่านั้นเอง ตรงนี้นะคะหลักการคือตรงนี้เอาของผู้ขายเป็นหลัก อ้าวรายการที่10นะคะ รายการที่10 8,000 1 มคของ B 8,000 แล้วก็เครดิต ต้นทุนขายรายการที่10อ้าว ตรงนี้นะคะมาถึงตรงนี้คำถามคือ เราจะรู้หรือยังว่าหมดหรือยังก็ดูตามรายละเอียดที่โจทย์ให้มา รายละเอียดที่โจทย์ให้มาเป็นไงคะในนี้เราเห็นละหมดแล้ว หมดแล้วถ้าหมดแล้วนะคะก็แสดงว่าหมดแล้วล่ะ อ้าวหมดแล้วก็ทำไงอีก แต่รายการตัดบัญชีมันยังไม่หมดมันยังมีอะไรอีกคะ ยังมีอะไรอีกนะเราก็จะต้องตัด บัญชี ตัดบัญชีตัวนี้อย่าลืมนะคะเงินปันผลรับจ่าย ระหว่างบริษัท เงินปันผลรับจ่ายระหว่างบริษัท นะ อันนี้เราสามารถดูจากในงบทดลองได้ เขาบอกมาเลยมีเงินปันผลรับจากบริษัท B 180,000และการนี้หนูก็เดบิต เงินปันผล รับ จาก บริษัท B บัญชีที่เครดิตก็คือบัญชี เงินปันผลจ่ายของ บริษัท B นะคะ 180,000อ้าว รายการที่11เอาดูนะคะในกระดาษทำการ นะ รายการที่11หนูก็เดบิต 180,000แล้วหนูก็ เครดิตตรงนี้ เครดิตนะคะ 180,000 เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอีก 10% หนูเอามาใส่เลยก็ได้แล้วก็อย่าลืมนะคะใส่วงเล็บแบบนี้เอาไว้ นะคะ ต่อไปนะ หลายคนมักจะถามครูอาจารย์ทำไมจะรู้มันหมดหรือยัง วิธีการก็คือหนูก็ดูจากงบทดลอง พอเราจ่ายเงินปันผลรับตัดทีเงินปันผลปั๊บดูต่อไป เราตัดเงินปันผลจ่ายดูต่อไปมีเงินปันผลค้างรับค้างจ่ายไหม มีดอกเบี้ยค้างรับค้างจ่ายระหว่างกันไหมทุกอย่างที่มันเป็นรายการระหว่างกันมันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่จะต้องบอกมานั่นแหละค่ะ นะเราตรงนั้นแหละค่ะที่จะเป็นสัญลักษณ์ให้เรารู้ว่าเราต้องตัดบัญชี แต่อันนี้มันจะไม่มีละเพื่อมันไม่มีนะคะ รายการต่อไปจึงเป็นรายการ ปรับปรุง เงิน ลงทุน ในบริษัท B จาก วิธี คอส เป็น วิธี Equity โอเคนะ เอาหลักการนะคะ หลักการตรงนี้ทำยังไงจะเอาตัวแดงๆให้หนูดูเลย อ้าว หนูเอากำไร สะสม1มค กำไรสะสม1มค x 3เอ้ยโทษ x 2นะคะ ของบริษัท B ของบริษัท B คือเท่าไหร่คะ 420,000หนูเริ่มต้นเลย เอา 420,000เอา 420,000เสร็จปั๊บ หนูดูจาก ที่เราโพสต์ไปแล้ว เราจะเห็นนะคะมีบวก 50,000 หัก 25,000 หัก 8,000 บวก 50,000 หัก 25,000 หักออก 8,000 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเท่าไหร่ ก็จะเหลือเท่ากับ 430,000 เหลือเท่ากับ 437,000 437,000 ครูจะบอกนะตัวเลขตัวนี้สำคัญมากเดี๋ยวครูจะวงเอาไว้ให้หนูดูก่อน ครูจะเอาไว้นะตัวเลขตัวนี้ นะถ้ามันไม่ผิดนะบอกไว้ก่อนถ้ามันไม่ผิด อ้าวเสร็จแล้ว หนูก็ลบด้วย หนูก็ลบด้วย กำไรสะสมณวันซื้อหุ้น กำไรสะสมณวันซื้อหุ้น โจทย์บอกมาว่าเท่าไหร่ กำไรสะสมณวันซื้อหุ้นคือ 350,000 หักออกมาเหลือ437ลบด้วย350ก็เหลือ87นะคะก็เหลือ87000หนูก็คูณด้วย 90% คูณได้ 90% นะคะคูณได้ 90 97 97 63 98 72 72 72 73 74 75 76 77 78นะคะก็คือ 78,300 78,300นะคะตัวเลขตัวนี้พอได้ตัวเลขตัวนี้ออกมาได้ตัวเลขตัวนี้ออกมาทำไง นะคะเอามาทำไง ตัวเลขตัวนี้นะ ก็ ปรับปรุงเพิ่มครูย้ำนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าหักออกมาแล้วผลตัวนี้เป็นบวกแสดงว่าเงินลงทุนจะเพิ่มขึ้น ถ้าหากว่าหักกันออกมาแล้วปรากฏว่าตรงนี้ติดลบแสดงว่าจะต้องปรับปรุงเงินลงทุนลด มันได้ทั้งนั้นนะคะปรับเพิ่มปรับลดก็ได้ นะอันนี้ปรับเพิ่มเพราะเวลาหนูทำแบบฝึกหัดไปหรือว่าหนูเจอแบบฝึกหัดนะคะในบางข้อจะมีรายการปรับปรุงลดเพราะนั้นครูถึงบอกว่าเวลา ให้หนูทำแบบฝึกหัดนะคะ บอกว่าให้ทำข้อใดนะก็บอกทำไปเถอะจะได้เห็นอะไรที่มัน cover อะไรมากๆเอาดูนะ เดบิตเงินลงทุนในบริษัท B 78300 เครดิตกำไรสะสม1มคของ บริษัท A ถามว่าทำไมต้องเป็นของบริษัท A ก็เพราะว่าวิธี cost เขาจะไม่เอาส่วนได้เสียมาคำนึงถึง ดังนั้น บัญชีกำไรสะสมในวิธีนี้นะวิธี cost มันจึงไม่ได้เพิ่มขึ้นด้วยการเปลี่ยนแปลงในส่วนของผู้ถือหุ้นในบริษัทย่อย อ้าว 78300 นะอันนี้ก็มาเดบิต ตรงนี้นะคะ รายการที่12ก็เดบิตเท่ากับ78300แล้วหนูก็มาเครดิตอันนี้12 78300